ถือว่าคุ้มมากๆ ถ้าใครออกช่วงนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากได้กระบะปีใหม่นี้ แล้วตัวนี้บอกเลยสภาพเดิมนะครับแม็กเดิมไฟหน้าอะไรเดิมไม่มีแต่งเลยนะครับนี่อย่างที่บอกตอนนี้ที่บอกเลยว่าได้โปรดอกเนี่ยถูกมากๆ 2.97 ปี หรือผ่อนต่ำกว่านั้นก็ได้ผ่อน4 ปี 2.59 ผ่อน6 ปี 2.79 ไม่เกิน 3 สัก สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วคิวคอนเฟิร์มนะที่รถมือ 2 รถสวย PCC Car ราชพฤกษ์นะครับวันนี้เรามาอยู่กับกระบะเขาเรียกกระบะแคปแต่ว่าแอบติดตู้มาให้แล้ว แล้วมีเพลาลอยแล้วนะครับเอาไปใช้ขนของขนหนักได้เลย แล้วกระบะโคตรปีใหม่เลยรถปี 21 อ่ะ Toyota Revo นะครับตัวนี้เลยนะหน้าหมูป่าตัวเตี้ยนะครับตัวนี้นะปี 21 ไมล์ 16,000 นะครับแล้วบอกเลยราคาพิเศษตอนนี้ตอนแรกราคาอยู่ 500,000 กลางๆใช่ไหมเราจัดราคาพิเศษเลยนะมาจากคลิปผมนะ499 เท่านั้นเองแล้วดอกเบี้ยโคตรพิเศษเลยหมดเขตกลางเดือนหน้าดอกเบี้ย 7 ปี 2.99 ปกติถ้าใครเคยออกรถมือ2นะครับดอกเบี้ยจะอยู่ประมาณ 4.99 ใช่ไหมตอนนี้ประหยัดดอกเบี้ยไป2 บาทเท่ากับว่าประหยัดยอดผ่อนไปเป็นแสนเลยนะครับถือว่าคุ้มมากๆถ้าใครออกช่วงนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากได้กระบะปีใหม่นี้แล้วตัวนี้บอกเลยสภาพเดิมนะครับแม็กเดิมไฟหน้าอะไรเดิมไม่มีแต่งเลยนะครับนี่เดิมอย่างนี้เลยที่แต่งเข้ามาคือเป็นตู้เราไปติดมาแล้ว แล้วก็มีเพลาลอยให้นะครับที่ติดมาตัวรถนะก็คือนี้ได้แถมกันไปเลยเราไม่ต้องไปเสียตังค์ทำเพิ่มนะครับจัดในราคานี้แล้วจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ได้อีกนะครับทุกอาชีพนะเพิ่งเริ่มทำงานยุ่งงาน6 เดือนก็ออกได้นะครับหรือจะเป็นอาชีพอิสระค้าขายขอให้มีรายได้จริงมีหน้าร้านจริงก็ออกได้นะครับออกง่ายด้วย2 วันนี้รู้ผลเลยตัวนี้ได้คิ้วกันศาสตร์ครบหมดแล้วนะครับผมนี่แล้วตัวนี้บอกเลยเป็นแบบว่า รุ่นที่แบบใหม่มากๆนะนี่ไปดูรอบคันสภาพสีขาวๆอย่างนี้นะได้สีขาวไปเลยถ้าไปซื้อป้ายแดงสีขาวนี่ได้โดนค่าสีพิเศษอีกอันนี้ไม่เป็นไรเรามีให้แล้ว ภายในเดี๋ยวไปเปิดให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นตัว Z Edition นะครับก็คือมีครบแล้วสติกเกอร์ไม่มีการแบบลอกรอยแกะอะไรแน่นอนนะอยู่ครบนะครับไฟท้ายนี่ใสๆอย่างนี้เลยตาโตโยต้านะตัวนี้จะตัดด้วยแบบชุดแต่งคือสีดำอย่างนี้ตัดกับตัวรถสีขาวถือว่าให้ความดุนิดนึงถือว่าสวยมากๆเพลาลอยนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลย ไอ้ไม่ใช่เพลาลอยตู้ทึบ นะครับนี่ปึ๊บ นะครับเปิดได้ง่ายนะครับนี่เป็นไงครับใหม่มากๆนะครับคันนี้นะนี่ได้ตู้ทึบไปเรียบร้อยนะไม่ว่าจะเป็นอาชีพขับรถขนของ Lazada Shopee หรือรถร่วมเพราะคนทำกันเยอะมากรายได้ดีมากรายได้ 3-4 หมื่นนะครับแล้วบอกเลยว่าคันนี้ผ่อนเอาง่ายผ่อนหลักพันเท่านั้นนะครับไม่ถึงหมื่นแน่นอนนะนี่พื้นกระบะใหม่ๆพื้นเดิมโตโยต้านะครับตู้ทึบนี่ยังใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับได้แถมไปเรียบร้อยนะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถือว่าใหม่มากนะคันนี้ มาได้ไหมตากล้อง นี่ สติกเกอร์ Z Edition ยังอยู่ครบนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยแม็กเป็นแม็กเดิมได้ยาง Bridgestone ด้วย บอกเลยดอกยางนี่ยังใหม่มากนะแทบไม่ได้ใช้งานเพราะว่าไมล์เดินทางไป16,000เท่านั้น ได้รถปี 21 รถถือว่ารถปีใหม่ รถแค่ 2 ปีเอง ได้เอาไปใช้กันยาวๆนะผมบอกเลยคันนี้ใช้ถึงนู่นอ่ะ 5-6 ปีได้เลยไมล์น้อยมากนะน่าสนใจคันนี้ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้อีกได้แบบว่าออแว็กสีดำอย่างนี้ภายในนะครับแล้วก็มีจอแล้วครับ ตัวนี้มีกล้องถอยหลังใช่ไหมตากล้อง มีกล้องถอยหลังอีกคือถ้าเป็นตู้ทึบมันจะบังใช่ไหมได้กล้องถอยหลังจอดได้ง่ายดูเลขไมล์ดิไมล์แท้นะครับ16,000ที่นี่รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไมล์แท้แน่นอนในสัญญา ถ้ามีชนหนักหรืออะไรมา เราคืนรับคืนทุกกรณีนะครับ ไปเช็คมาได้ นี่ cab ก็มีนะครับเพื่ออารมณ์แบบไปเที่ยวครอบครัวได้วันว่างๆนะครับ แบบไม่ได้ทำงานก็ขนคนไปได้นะเพราะมี cab นั่งข้างหลังได้ถึง4คนเลย
อยากไปทำงานกับลูกก็ลูก
เอาลูกไปด้วยเผื่อบางคนแบบไม่มีเวลาใช่ไหมต่อลูกไปด้วยก็นั่งสบายแอร์เย็นๆได้เกียร์ออโต้อีกนะครับ
ได้
โอ้โหถือว่าเหนียวมากเป็นไงครับรูกลมคมอย่างนี้เลยนะครับถือว่าใหม่มากๆนะคันนี้นะครับไม่ต้องแทบไม่ต้องดูเลยได้แบบว่าประตูนี่กระจกก็ออโต้เปิดออโต้อีกนะครับ น่าสนใจนะตัวนี้ถือว่าใหม่เพราะปี21ไมล์ 16,000 เท่านั้นเองนะครับตัวนี้ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับอย่างที่บอกตอนนี้ที่บอกเลยว่าได้โปรดอกเนี่ยถูกมากๆ 2.97 ปีหรือผ่อนต่ำกว่านั้นก็ได้ผ่อน4ปี 2.59 ผ่อน6ปี 2.79 ไม่เกิน3สักเขาเรียกสักปีอ่ะดอกถือว่าถูกมากถูกกว่าถ้าใครออกรถมือสองจะรู้อยู่แล้วว่าดอกแพงกว่านี้แน่นอนนะครับแล้วที่สำคัญลดราคาลดลงไปอีกเหลือ 499เท่านั้นจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้อีกจัดได้เต็มอีกนะคันนี้จัดได้ล้นเลยอ่ะหรือจะจัดแบบโปร ล้นไปแล้วก็ซับมาเป็นยอดผ่อนเอาขับไปฟรีขับฟรีปีนึงอีกอันนี้สามารถจัดได้ถึงขับฟรีปีนึงให้มันผ่อนตัวรถมันเองได้นะโอ้โหถือว่าคุ้มมากๆนะครับถ้าใครสนใจนะโปรดีๆอย่างนี้หรือรถใหม่ๆอย่างนี้นะติดต่อผมเข้ามานะครับมีไม่กี่คันนะเหลือคันนี้คันเดียวนะที่มีตู้ทึบเรียบร้อยแล้วแล้วมีเพลาลอยได้เกียร์ออโต้อีกนะขับในเมืองก็ขับง่ายขนของในเมืองรถติดก็ไม่ต้องแบบว่าเมื่อยอ่ะไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลยนะครับถ้าใครสนใจนะอยู่แถวนนท์อยู่แล้วอยากดูรถมาดูได้ที่ PCC CAR ราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีนะครับหรืออยู่ต่างจังหวัดก็เซ็นได้นะมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยแล้วส่งรถให้ฟรีอีกนะครับหรือใครไม่มีเวลามาดูเซ็นไฟแนนซ์ก่อนได้ยอดผ่านแล้วค่อยมารับรถก็ได้นะครับหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ข้างใต้นี้นะครับหรืออยากให้ผมรีวิวรถคันไหนฝากคอมเมนต์มาข้างล่างนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ก่อนจากไปฝากนิดนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe หนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเริ่มลิ้นพันแล้วถ้าใครสนใจนะรีบมาดูนะมีคันเดียวนะแล้วโปรนี้หมดกลางเดือนหน้านะครับเดือนหน้านี่กลางเดือนหมดแล้วจะเป็นดอกเบี้ยปกติแล้วราคาบอกเลยว่า499ถือว่าถูกมากนะผ่อนหลักพันเท่านั้นสนใจรีบติดต่อกันเข้ามานะครับ